สวัสดีครับ คลิปนี้มีโปรเจคเตอร์พกพารุ่นใหม่จาก FUNFOOX มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ทรงกระบอกนะ มีขาในตัวด้วยนะครับ สังเกตดูตัวนี้จะมาในนามยี่ห้อ FUNFOOX นะครับ ผมเข้าใจว่าอ่านว่า FUNFOOX นะ แต่ว่ามีตัว O 2 ตัว FUNFOOX นะครับ Enjoy the Life นะครับ สังเกตดูลักษณะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ ทรงกระบอกมีขาในตัวสามารถที่จะยกขาขึ้นมาได้นะครับ ก็สะดวกกับการพกพาดี ตัวนี้ก็จะเขียนว่า Create a better private cinema for you ก็สามารถสร้างโรงหนังส่วนตัวของเราเองนะครับ มาในกล่องสีขาวแบบนี้เลย ก็ถือว่าพกพาสะดวกครับ ตัวนี้เป็น HD แล้วก็มี Wi-Fi ในตัวนะครับ อื่นๆ เป็นตัวโปรเจคเตอร์ที่รู้สึกว่าค่อนข้างออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกมากๆ สามารถดูหนังก็ได้เล่นเกมก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับมุมได้ไม่จำกัดนะครับ สามารถเป็นสินค้าใช้งานได้ทั่วไป แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์นะครับ สามารถที่จะเล่นเพลงได้มาดูกันว่าภายในเขาจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ก็มาในรูปทรงกระบอกแบบนี้เลย เขาจะมีขามาในตัวด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นขาแล้วก็จะมีเขียนว่า FUNFOOX ตรงนี้ด้วย บริเวณด้านหลังจะมีตัวเกี่ยว เข้าใจว่าตรงนี้คือห้อยกับผนังนะครับ หรือกับขาตั้งอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็จะมีหมุดกันลื่นมาให้ 1 2 3 4 คุณสามารถวางกับพื้นเป็นแนวตั้งได้นะ ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็จะมีสเปคนะครับ Projector Product Model TS-7 นะครับ ไฟ AC 220 โวลต์เราได้เลย แล้วก็ขาตั้งตรงนี้ก็ถอดออกมาได้ ในการถอดขาตั้งนะครับ ให้คุณโยกแบบนี้นะ แบบนี้ง้างขึ้นมานะครับ แค่นี้ปกติจะอยู่ท่านี้นะ ให้คุณงัดขึ้นมาแบบนี้ คุณก็จะเห็นโปรเจคเตอร์ในลักษณะที่เป็นทรงแบบนี้นะครับ วางตั้งได้เลย ปรับมุมได้นะครับ เราสามารถตั้งแบบนี้ได้เลย แล้วก็ฉายขึ้นเพดาน ถ้าเกิดจะฉายออกผนังนะครับ คุณก็แค่ยกมาแบบนี้ ให้เป็นท่านี้นะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าต้องการให้ชิดหน่อย ดูแข็งแรงหน่อยก็วางท่านี้ ส่วนการใช้งานต่อปลั๊กออกจากตรงนี้ แล้วก็บริเวณนี้จะมีปุ่ม power นะครับ กดแก๊กๆนะ เป็นแบบสัมผัส แล้วก็ตรงนี้จะมีพอร์ต HDMI ปกติ ตัวนี้เป็น AUX เป็นหูฟังหรือต่อออกลำโพงนะครับ มี USB สามารถเสียบ USB เล่นหนังเล่นเพลงได้ ตัวนี้ผมก็ อาสามารีวิวให้ชมเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งในการใช้งานสะดวกดีนะครับ เหมาะกับการพกพาอย่างมาก มีกระเป๋ามาให้ด้วย ตัวนี้มาพร้อมกระเป๋านะครับ แล้วก็สามารถที่จะพกพาไปพร้อมสายไฟ แล้วก็มีรีโมทมาให้นะครับ รีโมทก็เป็นรีโมทมาตรฐานใช้งานสะดวกดี ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิด ปุ่มปิดเสียง ปุ่มตั้งค่า แล้วก็ตัวนี้เข้าใจว่าเป็นปุ่มปรับหมุนภาพนะครับ แล้วก็ทิศทางปุ่มโอเค รวมถึงเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Back แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มเลือกซอสที่มาของวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกัน ไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ คุณจะต้องใส่แบตเตอรี่ 3A ของคุณเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยาก ปกติพวกเนี้ยใช้แบตเตอรี่ถ่านชาร์จอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีเปิดฉายเข้าผนังแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผนังสีขาวนะ เปิดไฟครับ หลังจากเปิดไฟก็จะมีไฟสีแดงขึ้นมา เป็นการบอกว่าพร้อมที่จะเปิดใช้งานนะครับ จากนั้นคุณจะกดที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ ปุ่มนี้หรือจะกดที่รีโมทก็ได้ ถ้ารีโมทใส่แบตเตอรี่แล้วก็สามารถเปิดได้ครับ พอเปิดแล้วก็ไฟสีแดงก็จะดับเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียว พร้อมกับมีไฟหลอดด้านในสว่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น FUNFOOX นะครับ สังเกตดูค่อนข้างคมชัดพอสมควรนะ ผมก็จะขยับนิดนึงเพื่อที่จะให้เขาโฟกัสตรงกลางนะครับตรงนี้นะ มาแล้วครับ Smart Projector นะครับ ลองสังเกตไกลๆครับ นี่คือผนังห้องนะ คุณสามารถปรับขึ้นลงอัตโนมัติได้นะครับ ตอนนี้ลงมาเห็นไหมครับ เขาก็จะปรับคางหมูอัตโนมัตินะครับ ผมเลื่อนขึ้นเนี่ยเขาจะปรับคางหมูอัตโนมัติเพื่อที่จะให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆนะครับ ผมก็จะค้างไว้ประมาณนี้นะ โอเค ประมาณนี้กำลังสวยครับ ส่วนการปรับโฟกัสนะครับ คุณจะต้องปรับโฟกัสด้วยมือโดยการหมุนตรงนี้นะครับ ผมก็จะหมุน พอหมุนเขาก็จะปรับไซส์เล็กน้อยนะครับ แต่ก็จะคมชัดขึ้นนะ สังเกตดูตัวหนังสือด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วคมชัดดี สังเกตดูตอนนี้ผมเปิดไฟในห้องนะ เขาก็ยังสามารถส่องแสงสว่างออกมาจนเห็นเป็นตัวหนังสือเป็นรูปปกตินะครับ ทั้งที่แสงสว่างค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากปิดไฟแล้วก็รู้สึกว่า แสงคมชัดดีนะครับ ผมก็จะขอปรับโฟกัสนิดนึง เพื่อที่จะให้คมชัดมากขึ้นตัวหนังสือด้านล่างคมชัดมากขึ้นแล้ว ส่วนด้านบนก็ถือว่าโอเค ทั้งเฟรมคมชัดปกติดีนะครับ ถือว่าใช้ได้ในเรื่องความคมชัดไม่มีปัญหาครับ หลังจากนั้นก็ ลองสังเกตจากขอบประตูนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างนะ ลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาทำได้สวยมากนะครับ สวยจริงๆเลย และคมชัดเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีเอียงเลย ระบบอัตโนมัติเขาทำได้ดีมาก เนื่องจากว่าผมอัดวิดีโอตอนผมถือกล้องอยู่เนี่ย กล้องอยู่ต่ำกว่าเยอะพอสมควรก็เลยกลายเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเขาทำทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ค่อนข้างดีนะครับ ถัดจากนั้นหลังจากที่คุณบูตเข้ามาที่โปรเจคเตอร์แล้วจะเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ซึ่งในหน้าจอนี้จะสามารถควบคุมผ่านรีโมทได้นะครับ ผมกดรีโมทก็จะมีเสียงดังกึกกึกนิดนึงนะครับ เราสามารถเลือกไอคอนโปรแกรมขึ้นมาที่เดสก์ท็อปได้นะครับ ให้เข้ามาตั้งค่าโดยที่กดด้านบนนะครับ กดลูกศรบนของรีโมทนะครับ เพื่อที่จะให้เมนูหล่นลงมา หลังจากนั้นสามารถเลือกแหล่งที่มาได้ ซึ่งแหล่งที่มาก็สามารถกดเข้าไปได้เลย ก็จะมีแหล่งที่มาอยู่ 2 ลักษณะนะครับ ก็คือเป็น HDMI หรือ USB นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นการเล่นผ่านเครื่อง ซึ่งเล่นผ่าน Wi-Fi ก็ได้ แหล่งที่มาจะสามารถเสียบได้ 2 ทางคือ HDMI กับ USB นะครับ หลังจากนั้นให้กด back ออกมานะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้นใหม่ เพื่อที่จะดึงเมนูลงมา จะมีแคสหน้าจออยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีคำอธิบายบอกว่าตอนนี้โปรเจคเตอร์เชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ แล้วก็เปิดชื่อ Android 6IQU ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มือถือเรา ซึ่งเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันอยู่แชร์ผ่านโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาดูปุ่มครับ สัญลักษณ์ในการแชร์ก็คือจะเป็นรูปจอตรงนี้นะครับ แล้วแต่มือถือของคุณนะว่าขึ้นเป็นรุ่นไหน เขาจะค้นหากันสักพักหนึ่ง สังเกตดูก็จะเห็นชื่อ Android 6IQU นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น Android 6IQU ด้านล่าง บนหน้าจอก็จะเห็นเป็นหน้าจอมือถือเรานะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้หน้าจอในมือถือกับหน้าจอของโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นเหมือนกันครับ สังเกตดูเห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เยี่ยมเลย สำหรับการตั้งค่ามีการตั้งค่าเยอะมากในหน้านี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่เครือข่ายครับ เครือข่าย Wi-Fi นี่แหละครับ กดเชื่อมต่อ จากนั้นก็เปิดนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi โอเค ตรงนี้นะครับ โอเค นี่คือเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็กด back ออกมาครับ คุณสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ต้องเปิดบลูทูธ พวกลำโพงบลูทูธหรือหูฟังบลูทูธไว้ก่อนนะครับ ถัดไปแหล่งป้อนครับ เข้าใจว่าเป็นการกดเลือกที่จะดูจากซอสตรงไหน HDMI หรือ USB นะครับ กด back ครับ ถัดมาเป็นบัญชี ซึ่งจะต้องใส่บัญชีในการเข้าสู่ระบบครับ เราก็สามารถจะใส่บัญชีตรงนี้ได้เลย พอเรามาดู YouTube ครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินเข้ามาใน YouTube ผมแล้วนะครับ ก็จะเห็นเพลงที่ผมเคยทดสอบนะ แล้วก็ผมชอบฟังกรณีที่ทดสอบเสียงหูฟังเอ่ย ทดสอบลำโพงเอ่ยนะครับ เชื่อมต่อลำโพงบลูทูธให้กับโปรเจคเตอร์ FUNFOOX รุ่น Miura ทรงกระบอกนะครับ ก็สามารถเปิดลำโพงบลูทูธรอไว้ก่อนได้เลยในโหมดเชื่อมต่อนะครับ เป็นไฟกระพริบนะ รุ่นไหนก็ได้นะครับลำโพงที่ผมใช้อยู่คือ BS17 นะครับ ก็เชื่อมต่อ ยืนยัน รอสักครู่มาแล้วครับ พอเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธเสร็จแล้ว ที่แน่ๆก็จะได้เสียงดีมากขึ้นนะครับ
Under the Paris twilight. So kiss me. And how your skin is always soft, how your kiss is always hit, how you know just where to bring a French boy got me tripped. Baby, make it rock hard. Make a wish, babe. What you wanna do? Dipping out of big cities like a ponzu. It's a fast life, it's an attitude. Put it on the calendar.
ตอนยินดีต้อนรับสู่โรงแรมผีสิง
ลองเล่นหนังจาก USB drive นะครับ ตอนนี้ใน USB drive มีวิดีโออยู่นะครับ ก็เอา USB drive มาเสียบเลย โอเค ตอนนี้หลังจากเสียบ USB drive ไปแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นมาถามทันทีเลยว่าใส่ Disk U แล้วนะ จะเปิดหรือเปล่านะครับ ผมก็จะเปิดเลย ลองดูวิดีโอครับ โอเค กดโอเคเลยนะครับ โอเค ชัดดี
ขนตาปลอมขาแมลงสาบแบบเนี้ยถ้ามีช่างแต่งหน้าคนไหนมาติดให้เราแสดงว่าเขาต้องการกลั่นแกล้งเราค่ะ
กรณีที่คุณต้องการจะดูแอปอย่างอื่นนะครับก็สามารถที่จะลงมาดูว่ามีแอปอะไรได้บ้างนะครับให้กดปุ่มลงที่รีโมทนะครับคุณก็จะเห็นแอปที่ติดตั้งอยู่แล้วนะครับก็จะมี Play Store มี YouTube มีการตั้งค่ามี Miracast ก็คือกรณีที่แชร์มือถือขึ้นโปรเจคเตอร์เมื่อสักครู่นี่แหละนะครับแล้วก็ลำโพงบลูทูธลำโพงบลูทูธก็จะเป็นการ ใช้โปรเจคเตอร์เปิดลำโพงนะครับโหมดการรับบลูทูธเป็นการ ใช้โปรเจคเตอร์เป็นลำโพงบลูทูธอยู่นะครับตอนนี้จะเป็นสแกนหาบลูทูธในมือถือนะครับก็จะเห็นขึ้นมาโปรเจคเตอร์แบบนี้นะโปรเจคเตอร์แล้วก็เชื่อมต่อเลยครับ มือถือเชื่อมต่อกับโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเพลงใครคนนั้นในมือถือนะครับ ก็จะดังที่โปรเจคเตอร์ตอนนี้ นะครับเอาไว้ฉุกเฉินเท่านั้นเองแล้วก็เสียงลำโพงของโปรเจคเตอร์ไม่ค่อยดังด้วยนะ สู้เอาลำโพงบลูทูธขนาดใหญ่มาเชื่อมต่อกับโปรเจคเตอร์แล้วก็ให้โปรเจคเตอร์ไปออกลำโพงขนาดใหญ่ตัวนั้นจะเพราะกว่านะครับถ้าเกิดคุณต้องการที่จะปิดโหมดก็คือกดปุ่มนี้ปุ่มด้านขวาบนก็จะเป็นการปิดฟังก์ชันนะครับเป็นการ ปิ
Disconnected.
ดระบบบลูทูธนั่นเองนะครับลองติดตั้ง AIS Play ดูนะครับ เราก็ติดตั้งเลย เข้าสู่ระบบผ่านการใช้งานแบบ Guest นะครับ กรณีเป็น Guest สามารถที่จะดูทีวีได้นะครับผมลองเปิดทีวี
เกม Friday Night ที่ผ่านมาโดย
คุณก็สามารถที่จะดูฟรีทีวีได้ผ่านแอป AIS Play นะครับ
ฟานนิสเตลรอยครับ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าทีมอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีนะครับเจอกับทีมที่ดีกว่าในทุก
โหลดที่โปรเจคเตอร์ได้เลย
กเลยค่ะ แล้วก็เลยใช้มาเรื่อยๆ
ต อนนี้เป็น
อยากแนะนำเพื่อนๆให้ลองมาใช้ครีมนวดสุกายะค่ะ
Nation ครับ ช่อง Workpoint ครับ
หอมนะ
ก็โอเคเลยนี่ดูทีวีได้เลยสบายๆผ่านโปรเจคเตอร์นะครับ
เมนูใหม่นะ ไปลองดูไปลองดู
ลองทดสอบความร้อนที่โปรเจคเตอร์นิดนึงครับโปรเจคเตอร์ทำงานมาค่อนข้างนานนะประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเห็นจะได้นะครับโอ้ระบายความร้อนได้ดีความร้อนที่ออกมาตรงนี้ก็ไม่สูงมากถือว่าอุ่นๆนะครับเขาระบายความร้อนได้ดีและอีกอย่างหนึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ที่ไม่ค่อยร้อนด้วยถ้าเทียบกับโปรเจคเตอร์ต่างๆในรุ่นเดียวกันพวก HY 300พวกนี้ครับ รู้สึกว่าโอเคดีความร้อนไม่สูงถือว่าเยี่ยมเลยนะครับโปรเจคเตอร์ FUNFOOX รุ่นนี้ก็ออกแบบมาได้ดีถือว่าสวยดีครับใช้งานสะดวกแล้วก็มีขาตั้งมาในตัวด้วยสามารถที่จะยกแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์อีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวก แล้วก็มีกระเป๋ามาให้ด้วย รีโมท แล้วก็สายไฟทุกอย่างพกพาง่าย สะดวกกับการพกพามากๆนะครับ ผมลองทดสอบแล้วรู้สึกว่าโอเค ผ่าน ถือว่าค่อนข้างดีถึงดีมากเลยนะ ราคาเท่านี้แล้วก็ได้อุปกรณ์ครบเซตมาแบบนี้ ผมฉายเอาไว้แบบนี้นะครับ สังเกตดูตรงนู้นก็จะเห็นวิดีโอฉายอยู่ปกตินะ แล้วก็ผมเปิดไปด้วยแล้วก็อัดวิดีโอไปด้วย เพื่อที่จะให้เห็นว่าการใช้งานสะดวกแค่ไหนนะครับ ถ้าไหนที่สนใจก็ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ได้ อ่านสเปคได้ตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมใส่ไว้ให้นะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ FUNFOOX นะครับ FUNFOOX ก็ออกมาหลายรุ่นด้วย แล้วขายดีด้วยนะครับ ก็ถือโอกาสเอาสินค้ามารีวิวไว้ให้ รู้สึกว่าสะดวกดี คุ้มค่ากับการซื้อใช้งานสำหรับคนที่ชอบพกพาชอบเดินทางนะครับ ยกขึ้นมาก็สามารถดูทีวีได้เลย สามารถที่จะดู YouTube ได้ ดูวิดีโอได้ มันสะดวกจริงๆนะครับ ทุกวันนี้โปรเจคเตอร์แบบนี้ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปครับสำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ ท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบว่าตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ